สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับกระต่ายพระเครื่องเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้ก็มีพระหลวงปู่ศิลานะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ อันนี้ก็รวบรวมมาเลยนะที่น้องมีนะคะ ถ้าพี่ๆชอบองค์ไหนให้บอกตัวเลขนะคะ ให้บอกตัวเลขมาเลย พี่อันนี้คือของน้องนะ พี่ดูองค์ไหนพี่ได้องค์นั้นนะคะ ให้บอกแบบนี้เลย ดูองค์ไหนได้องค์นั้นนะคะ ไม่มีเพิ่มเติมหลังไมค์แน่นอนนะคะ อันนี้คือดูองค์ไหนได้องค์นั้นเลยนะ ดูตามในไลฟ์นะคะ ก็ราคาของน้องก็จะบอกเลยบอกกับพี่ๆเสมอเลยนะคะว่าเป็นราคาแบ่งปันนะ หนูได้มาเท่าไหร่ หนูแบ่งปันได้เท่านี้ก็คือ ก็แบ่งปันนะคะพี่ ประมาณนั้นนะคะ ก็จะบอกรายละเอียดให้พี่ๆได้รับฟังกันก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่1เลยนะคะ ก็เป็น อันนี้จะเป็นรายการที่1นะคะ เดี๋ยวหนูส่องให้ดู เป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อออกสีแดงๆส้มๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นรายการที่1นะคะ ให้ดูด้านหลังนะ พี่ดูให้ชอบใจถูกใจเลยนะพี่นะ ชอบพระกับหนูดูให้ชอบใจถูกใจเลยนะคะ หนูก็ส่องให้ดูให้เห็นความชัดเจนกันอยู่แล้วนะ คือพี่ๆก็ดูให้ชอบใจถูกใจนะ อันนี้เป็นรายการที่1นะคะ จะเขียนว่านาไรจักรอ่านให้ดูเหมือนเดิมนะคะ อันนี้รายการที่1นะ เป็นท่านนั่งเต็มองค์นะคะ อันนี้รายการที่1เดี๋ยวเรียงใส่บล็อกเลย การพี่ๆโทรมาจะได้ไม่งงนะคะ อันนี้รายการที่2นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2นะ ก็มีเลขโค้ดประมาณนี้นะคะ ก็ดูให้ชอบใจถูกใจนะว่าเลขนี้ชอบไหม เนื้อนี้ชอบไหมคะองค์ละ300บาทนะคะ องค์ละ300บาทเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือพระที่หนูมีอยู่นะ อันนี้คือพระที่น้องมีอยู่นะคะ300บาท ต่อไปรายการที่3นะคะ เป็นพระผง องค์นี้นะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูกัน รายการละ300บาทนะคะ อันนี้เป็นรายการที่2ด้านหลังแบบนี้นะคะ รายการที่2นะ นี่เลยนะคะ ถ้ามีกล่องก็ให้กล่องนะ แต่ถ้าน้องไปปิดมาไม่มีกล่องก็ไม่มีกล่องไปให้นะพี่ ก็ตามนี้เลยนะคะ อันนี้รายการที่3นะ องค์ละ300บาทนะคะ องค์ละ300บาทนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะพี่ องค์นี้เหมือนเป็นแบบเขาเรียกปิดทองหรือทาทองอะไรเนี่ยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ องค์ที่4นะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่4นะคะ ต่อไปองค์ที่5ต่อไปองค์ที่5เป็นองค์นี้นะคะ องค์ที่5ก็ดูให้ชอบใจถูกใจเหมือนเดิมนะคะพี่ น้องปิดมาก็คือชอบพระสวยอะพี่ น้องชอบพระสวยๆนะคะ พี่ก็ดูให้ชอบใจถูกใจว่าชอบเหมือนกันไหมนะ อันนี้เป็นรายการที่5นะคะ เป็นเขาเขียนว่าเหนือดวงนะ อันนี้รายการที่5นะ ต่อไปรายการที่6นะคะ องค์นี้รายการที่6นะ นี่นะคะ ส่องให้ดูกันเหมือนเดิมใกล้ๆนะคะ อันนี้ยังอยู่ที่กันที่รายการละ300บาทนะ อยู่กันที่รายการละ300บาทนะคะ นี่ก็ว่ากล้องชัดแล้วนะ น้องก็ว่ากล้องชัดแล้วนะ พี่ก็ดูให้ชอบใจถูกใจแล้วกัน อักขระยันต์ก็ชัดเจนประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย ลองดูนะ อันนี้เป็นรายการที่6นะคะ อันนี้เป็นรายการที่6นะคะ300บาท ต่อไปรายการที่7นะ ต่อไปรายการที่7นะคะ เป็นองค์นี้นะคะ พ่อให้รวยนะ เมตตาพ่อให้รวยนะคะ รายการที่7นะ เป็นตอกแจกมาพี่ องค์นี้เนี่ย ตอกแจกมานะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะ องค์ละ300บาทนะคะ องค์ละ300บาท รายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8ต่อไปรายการที่8องค์นี้จะมีกล่องด้วยนะคะ องค์นี้มีกล่องด้วย ผิวประมาณนี้เลยนะคะ ผิวประมาณนี้เลยนะ รายการที่8นะคะ ด้านหลังค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ รายการที่8นะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ ต่อไปรายการที่9เดี๋ยวหนูใส่กล่องด้วยเดี๋ยวหนูลืมอีก วางได้อยู่ อันนี้รายการที่9นะคะ เป็นรายการที่9นะ องค์ละ300บาทนะคะ ยังอยู่กันที่องค์ละ300บาทนะคะ อันนี้รายการที่9นะ แล้วก็รายการที่10นะคะ อันนี้เป็นรายการที่10เป็นเหรียญที่10นะ เป็นเหรียญที่10นะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นเหรียญที่10นะคะ อุ้ย ขออนุญาตเอาพระใส่กล่องแป๊บนึงนะพี่ ขออนุญาตพี่ๆเอาพระใส่กล่องแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเวลาพี่ๆโทรมาปิดน้องจะได้ไม่งง พี่จะได้ไม่ต้องรอนานนะ ไม่ต้องรอหนูนับพระเหมือนเดิมนะคะ วันนี้หาตารางช่องมาใส่เลยนะพี่ หาตารางช่องมาใส่เลย จะได้พี่ๆจะได้ไม่ต้องรอนานหรือรอให้หนูโทรกลับนะ ถ้าชุดนี้หมดก็จะขอเป็นไลฟ์พระบ้านๆของน้องนะ พอดีเหมาได้มาหลายชุดเลย ก็เห็นว่าพี่ๆสนใจหลวงปู่ศิลาอยู่เนาะ ก็เลยยังไม่อยากเห็นพี่ๆติดตามด้วยไง ก็เลยเอาที่มีมาลงให้พี่ๆได้ชมก่อนนะ เผื่อพี่ๆสนใจนะ พระบ้านๆน้องก็ได้มาหลายชุดเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ พระบ้านๆได้มาหลายชุดเลย อันนี้เป็น รายการที่11นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่11นะ นี่นะคะ แล้วต่อไปเป็นรายการที่12นะ เป็นรายการที่12แบบนี้นะคะ ปิดตาเขาเรียกว่าพังพการ ใช่ไหม น่าจะเรียกถูกนะ น้องน่าจะเรียกถูกนะคะ เป็นปิดตาพังประการนะ อันนี้รายการที่ 12 นะคะ องค์ละ 300 บาทนะ องค์ละ 300 บาทนะคะ รายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 ต่อไปเป็นรายการที่ 13 นะ องค์ละ 300 บาทนะคะ นี่เลยนะ อันนี้ก็จาก EP ที่เท่าไหร่หนูจำไม่ได้ 20 กว่าๆนี่แหละ ที่หนูได้มา อันนี้หนูเอามารวมกันเหมือนเดิมเลยนะพี่ เห็นพี่ๆสนใจหนูก็เลยมารวมอยู่ในคลิปเดียวเลยนะคะ หนูจำไม่ได้แล้วว่าหนูลงไป EP ที่เท่าไหร่ เนี่ย 300 บาท ให้ราคาเดิมด้วยนะพี่ 300 บาทเหมือนเดิมนะคะ อันนี้รายการที่นะ 10 11 12 13 ช่องที่ 13 นะคะ ต่อไป รายการที่ 14 นะคะ อันนี้องค์นี้อยู่รายการที่ 14 นะ ด้านหลังค่ะ องค์ละ 300 บาทนะคะ องค์ละ 300 บาทนะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ องค์ที่ 15 นะคะ พี่ชอบองค์ไหนก็ลองเลือกดูได้นะ อันนี้เป็นองค์ที่ 15 นะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 15 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 16 นะคะ องค์ที่ 16 นะ ถ้ายังเป็นรุ่นเดียวกันก็ราคา 300 บาทนะคะ อันนี้เป็นองค์ที่ 16 นะคะพี่ ปิดแจ้งรายการตัวเลขได้เลยนะคะ องค์ที่ 16 นะคะ องค์ที่ 16 นะ แบบนี้เลย องค์ละ 300 บาทนะคะ ต่อไปองค์ที่ 17 นะคะ องค์ที่ 17 นะคะ องค์ละ 300 บาทนะคะ อันนี้องค์ที่ 17 นะ ต่อไปเป็นองค์ที่ 18 นะคะ องค์ที่ 18 นะคะ องค์นี้ก็มีรอยนิดนึงนะคะ ก็ราคาเดียวกันนะคะ ที่ 300 บาท อันนี้เป็นองค์ที่ 18 นะคะ ก็ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะพี่ ดูให้ชอบใจถูกใจนะ นี่นะคะ อันนี้เป็นองค์ที่ 18 นะ ต่อไปองค์ที่ 19 นะคะ องค์ที่ 19 นะ 300 บาทเหมือนกันนะคะ องค์ละ300 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นองค์ที่19นะคะ ต่อไปเป็นองค์ที่20 องค์ที่20เป็นเนื้อสีดำๆแบบนี้นะ อันนี้เป็นองค์ที่20นะคะ ด้านหลัง ต่อไปเป็นองค์ที่21นะคะ องค์นี้องค์ที่21นะ ด้านหลังนะคะ เป็นปลดหนี้นะคะ องค์นี้องค์ที่21นะ องค์ละ300 บาทอยู่นะคะ ยังอยู่กันที่องค์ละ300 บาทอยู่นะ อันนี้องค์ที่12นะคะ อันนี้เป็นองค์ที่12นะคะ ต่อไปองค์ที่13นะ ต่อไปองค์ที่13นะคะ อันนี้ดวงดีนะคะ องค์ละ300 บาทนะ องค์ละ300 บาทนะคะ อันนี้องค์ที่13นะ20 กว่าแล้วสิ เอาแกขนาดหนูมีช่องหนูยังหลงอะพี่ 2 3 4 9 10 11 12 13 23ไม่ใช่13เอ้า มีช่องยังหลงอะสงสัยต้องจดตัวเลขอีกซะแล้วมั้ง อ่ะ อันนี้23นะคะ23นะ แบบนี้นะคะ23ต่อไป24อันนี้ของ EP ไม่กี่ EP นี่เองนะพี่ เอาที่มีอยู่เนี่ยมาลงรวมกันเลยนะ เอาอันที่มีอยู่มาลงรวมกันเลยนะคะน้องอะนะคะ นี่นะ300 บาทนะคะ24นะ แล้วก็เดี๋ยวนะ ขอดูด้านหลัง อ๋อ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ อันนี้องค์ที่24แล้วก็ต่อไปองค์ที่25นะคะ องค์ที่25นะ ด้านหลัง เป็นล็อกเก็ตนะคะ เป็นล็อกเก็ต อันนี้องค์ที่25 300 บาทนะคะ300 บาท ต่อไป26เป็นตัวสิงห์ เขาชื่อสมิง สมิง เป็นสิงห์เลยเหรอ สมิงคำรามเนี่ยนะคะ เห็นไหมนี่ เห็นอยู่นะ แบบนี้นะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้26นะคะ รายการที่26นะ องค์ละ300บาทนะ แล้วก็27จะเอาเป็นอะไรดีนะ เอาเป็นรูปหล่อดีกว่า แต่หนูจะไม่ได้จัดเรียงนะ เพราะว่าเขาชิ้นใหญ่มีคาถาหลวงปู่มาด้วยนะ องค์ที่27นะคะ เป็นงานหล่อนะคะ มี3ชิ้น เดี๋ยวให้ส่องไปดูทีละชิ้น อันนี้เป็น27นะคะ แล้วก็28นะคะ อันนี้28นะ เผื่อพี่ถูกใจหน้าหลวงพ่อแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย อันนี้28นะคะ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้29นะคะ องค์นี้องค์ที่29นะ นี่นะคะ300บาทนะ300บาท แล้วก็มีกำไรอันเนี้ย เดี๋ยวต่อกันที่รายการที่30นะคะ เป็นรายการนี้นะ เป็นรายการนี้นะคะ อันนี้รายการที่30นะคะ เป็นกำไรแบบนี้เลยนะคะ เป็นกำไรแบบนี้เลย300บาทนะ300บาทนะคะ แล้วก็เป็นน้ำมัน เป็น อันนี้เหมือนเป็นเกสรดอกดาวเรืองเลย เป็นดอกดาวเรือง เป็นแผ่นทองนะคะ แบบนี้นะคะ300บาทเหมือนกันนะคะ300บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้รายการที่31 แล้วก็32 300บาทนะ เป็นกำไรเหมือนเขาเรียกว่าหินหยกเหรอคะ อย่างเงี้ย อันนี้32นะคะ แล้วก็33เป็นสีดำๆ ปีเสียอันนี้นะคะ เห็นไหม พอเห็นอยู่เนาะ แล้วก็34นะคะ34เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยว เบี้ยแก้ 34เป็นเบี้ยแก้นะคะ แล้วก็30อันนี้300บาท จบแล้วนะพี่ แล้วก็ต่อไปรายการที่35นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อยืน มีตะกรุดตรงที่เขาเรียกว่าอะไรอะ จีวรท่านเนี่ยแหละ เป็นหน้าแบบนี้นะคะ องค์นี้350บาท องค์นี้350นะคะ องค์นี้ นี่นะคะ ด้านหลังประมาณนี้เลย แล้วก็ รายการที่36นะคะ36เหนือดวง เหนือดวง อันนี้เหรียญที่36นะคะ 350นะคะ เนื้อสีนี้350บาท นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ ต่อไป37 37เป็นดวงดีนะคะ เป็นดวงดีนะ37นี่นะคะ อันนี้350บาทค่ะ350นะคะ อันนี้38นะ องค์นี้38นะคะ องค์ละ350บาท นะ องค์ละ350บาทนะคะ อันนี้ดวงดีนะคะ เนื้อผิวสีแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็ต่อไป เป็นดวงดีผิวเหมือนจะเป็นชุบทองนะคะ องค์นี้ สีผิวจะทองเลยนะ องค์นี้อยู่ที่เหรียญละ400บาท เหรียญละ400บาทนะคะ เหรียญนี้ นี่นะคะ เหรียญละ400บาทนะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง400บาทเหมือนกันนะคะ ตัวเลขคนละตัวนะคะ ดูตัวเลขก็ได้นะคะ ดูให้ชอบใจว่าชอบเลขไหนนะ นี่นะคะ ตัวเลขเขาคนละตัวนะคะ เป็นชื่อรุ่นเดียวกันนะ39กับ40แล้วก็ต่อไป41อันนี้เหรียญละ600นะคะ องค์นี้เหรียญละ600บาทนะคะ นี่นะ เป็นผิวสีทองแบบนี้เลยนะคะนี่ อุ้ยร่วงเนี่ยหนูอะ นี่ <laughs> อันนี้เป็นแบบนี้เลยนะคะ องค์ละ600บาท มี2เหรียญนะ น้องมี2เหรียญนะคะ องค์ละ600บาทนะคะ ดูตัวเลขก็ได้เผื่อพี่ๆชอบดูตัวเลขตรงเนี้ย3 3 2 3 3 2กับ370นะคะ มี332กับ370นะ เหรียญละ600บาทนะคะ เหรียญละ600บาท สีผิวทองสวยเลยนะคะ องค์นี้ ทองสวยเลยนะ เนี่ย ลองส่องให้ดูหน้า ส่องให้ดูหน้านะคะ แบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นรายการที่ 41 42นะคะ เหรียญละ600แล้วก็อันนี้เหรียญละ400 บาท ดวงดีเหรียญละ400 บาทนะคะ แล้วก็มี350นะ วันนี้ EP นี้มีราคาที่300ถึง600 บาทนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามหนูไว้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็จะหาพระสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ